ร้าน Quik Energy เนี่ยนะครับเขาได้มาเป็นตัวแทนจำหน่ายออยเกียร์ของ fieldoilcooler วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมร้าน Quik Energy นะครับ สวัสดีครับก็มาพบกับ fieldoilcooler อีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับเราจะพามาเที่ยวร้าน Quik Energy นะครับผม เนื่องจากว่าร้าน Quik Energy เนี่ยนะครับเขาได้มาเป็นตัวแทนจำหน่ายออยเกียร์ของ fieldoilcooler นะครับวันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมร้าน Quik Energy นะครับว่าร้าน Quik Energy เนี่ยเขาเด่นเรื่องไหนให้บริการทางด้านไหนบ้างและเขาใส่ออยเกียร์กันเป็นไหมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ไปเลยดีกว่าไป ตอนนี้นะครับเราก็เอาสินค้าของ fieldoilcooler นะครับที่มีอยู่ในร้านเนี่ยมาลงไว้ที่ร้าน Quik Energy เลยนะครับผมพร้อมกับทำเวิร์กช็อปนะครับผมเอาช่างของที่ร้านเรามาสอนแล้วก็มาทำกับรถจริงๆเลยเดี๋ยวเรามาคุยกับเฮียอั๋นกันดีกว่านะว่าเฮียอั๋นเจ้าของร้านเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ยังไงนะแล้วก็ร้านเนี้ยเด่นเรื่องอะไรนะเดี๋ยวไปตามเฮียอั๋นก่อนไม่รู้เฮียอั๋นวันนี้อยู่หรือเปล่า สวัสดีครับเฮียอั๋นสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่นัท
โอ้โหหาตัวยากมากเลยนะครับผมวันนี้เรามาเที่ยวนะครับร้าน
<laughs> ครับ
Quik Energy นะเฮียอั๋นเป็นเจ้าของร้านเดี๋ยวเฮียอั๋นแนะนำตัวกับทางกล้องหน่อยนะครับแล้วก็
ครับ
บอกหน่อยว่าร้านอยู่ตรงไหนครับเฮียอั๋น
ครับครับ สวัสดีครับผมอั๋นนะครับอาคเนกิตั้งจรัสนะครับเป็นเจ้าของร้าน Quik Energy นะครับร้านเราเนี่ยก็ทำอยู่หลายอย่างนะครับแต่ว่าที่คนรู้จักเราจริงๆเนี่ยเราอยู่ในวงการแก๊สมานาน
อ๋อ
นะครับวงการแก๊สรถยนต์ฉะนั้นเรื่องอาการรถยนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับแก๊สเราจะเชี่ยวชาญหรือแม้กระทั่งที่ไม่เกี่ยวกับแก๊สนะครับเราก็ทำได้หมดนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ก็ถามว่าอย่างเรื่องแก๊สทุกวันนี้เฮียมันมีคนใช้ยังมีคนใช้อยู่เหรอเฮีย
แก๊สมีคนใช้ไหมเป็นเฉพาะกลุ่มดีกว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับคนกลุ่มที่ใช้คือกลุ่มที่ใช้รถเยอะนะครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
วิ่งวันหนึ่ง100 กิโลคือเป็นกลุ่มคนใช้รถเยอะเนี่ยแหละถ้าใช้รถน้อยๆถ้าถามผมตรงๆนะ
อืม ก็ไม่ต้องติด
ไม่ต้องติดหรอกนะครับใช้น้ำมันดีแล้ว
อ๋อ ไม่เชียร์สินค้าตัวเอง
นะครับ เอาคือเราอะต้องการดูแลลูกค้าในทุกเรื่องที่ผมทำเนี่ยดูแลลูกค้าไม่ใช่แบบให้ลูกค้าติดเราไม่คุ้มลูกค้าด่าใครด่าผม
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
ถูกไหมถ้าติดแล้วคุ้มเนี่ยลูกค้ากลับมา
ครับก็
maintenance กับเราเรื่อยๆได้ประโยชน์
อ่า แล้วอย่างเงี้ยเรื่องการตั้งวาล์วการอะไรอย่างเงี้ยเฮียทำไหม
ถนัดมาก
ถนัดมากเลยใช่ไหมใช่เพราะว่ารถติดแก๊สเนี่ยสิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องการตั้งวาล์ว
ถนัดมากครับถนัดมากครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าต้องเช็คเยอะๆเลย
ครับครับ
แล้วก็อย่าให้น้ำมันเครื่องเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญใช่ไหมเฮียของเฮียใช้น้ำมันเครื่องของอะไรอะครับ
ถูกต้องครับ ครับ ก็หลักๆของเราตอนนี้นอกจากน้ำมันเครื่องใช้แก๊สแล้วเนี่ยเราจะมีพวกกลุ่มของ Liquid Moly นะครับน้ำมันเครื่อง
โอ้แบรนด์ดังเลย
นำเข้าจากเยอรมัน
อื
นะครับก็เสริมนิดนึงไอ้รถใช้แก๊สเนี่ยเขาบอกว่าติดแก๊สต้องฝีมือดีถูกต้องนะครับต้องฝีมือดีถึงจะติดดี
ม ใช่ เพราะว่าถ้ามันรั่วเนี่ยเรื่องใหญ่
ใช่แต่ที่สำคัญกว่านั้นบริการหลังการขาย
เออจริง
ติดตั้งแก๊สไปคุณไม่ดูแลรถถามว่าดีไหมไม่ดีนะครับดูแลรถที่ดีน้ำมันเครื่องต้องดี
พัง ใช่
นะครับกรองอากาศเนี่ย
สำคัญสำคัญ
ต้องเป่า ต้องเช็คต้องเป่านะครับน้ำมันเครื่องต้องดีระบบหล่อเย็นต้องดี
ใช่ ใช่ ต้องดีต้องดีมากด้วย
นะครับ ติดแก๊สดีต่อให้ดียังไงก็ตามถ้าไม่ดูแลรถจบทุกรายครับ
เพราะว่าความร้อนสะสมในห้องเครื่องเนี่ยรถติดแก๊สเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย
ใช่ครับ พูดถึงความร้อนใช่เลยครับยิ่งเมืองไทยเป็นเมืองร้อนเนี่ยเหงื่อออกแล้วเนี่ยยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่เนี่ยอันนี้ก็เหงื่อออกเหมือนกัน
นะครับ ฉะนั้นอะไรที่มันช่วยเรื่องความร้อนได้ครับทำไปเถอะดีต่อรถคุณแน่นอน
ใช่ ใช่แล้วอย่างเรื่องออยเกียร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยความร้อนได้อีกเรื่องหนึ่ง
แน่นอนครับ
แล้วทำไมออยเกียร์เนี่ยเฮียมีทั้งออยเกียร์โอ้ยนำเข้ามาจากจีนก็มีออยเกียร์โอ้โหมาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อเลยทำไมเฮียถึงเลือก FieldOilCooler ครับ
การที่จะเลือกสินค้าสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเริ่มต้นเนี่ยผมก็ search ดูนะครับว่าเขามียี่ห้อไหนขายกันบ้างเจอเยอะมากเลยเยอะจนแบบถ้าเข้าไปค้นกันเนี่ยงงมากเลยยี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อไหน
ครับ ใช่ จริงจริง
บางยี่ห้อหน้าตามก็คล้ายๆกัน
จริงครับ
นะครับแต่ว่าเวลาเราจะเลือกเนี่ยเราต้องหายี่ห้อที่ดีที่สุดแบรนด์เฮียนัทเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมเลือกแล้ว
อ่า ใช่ นอกจากเรื่อง Oil Cooler นะครับที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยนะครับทาง Product ของ Field Oil Cooler นะครับก็มีพวกเกี่ยวกับอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่ใส่พวกเกียร์ CVT เนี่ยนะครับ support ทั้งเกียร์ CVT รถญี่ปุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับแล้วก็มีรถยุโรปด้วยนะครับพวกตระกูล
ครับ
BM พวกตระกูล F Series
ดี
หรือ Benz เนี่ยตระกูล A Class ทางร้านเราเนี่ยก็มี support นะครับแล้วก็ตอนนี้ลูกค้าคนไหนนะครับที่อยากจะใส่ออยเกียร์นะอยู่ใกล้ๆนี่เองมองไปตรงนี้ก็วงเวียนพระราม 5 แล้วเพราะว่าตรงนี้อยู่ผมว่า
ครับ ครับ
ทำเลเฮียดีมากเลย
ครับใช่ครับเราอยู่ริมถนนนครอินทร์นะครับอำเภอบางกรวยนะครับถามว่าอยู่แถวไหนย้ำๆถนนราชพฤกษ์ตัดกับถนนนครอินทร์นะครับใกล้วงเวียนพระราม 5 นะครับ
ใช่ ใช่นี่วงเวียนพระราม 5อยู่ตรงนี้เอง
ถ้านับจากตลาดพระราม
นะ
5โรงเรียนอนุบาลเด่นล่านะครับวิ่งมุ่งหน้าวงเวียนก่อนถึงวงเวียนสังเกตสัญลักษณ์ของเราเลยธงสีส้มๆนะครับอยู่หน้าร้านเลี้ยวเข้ามาได้เลยครับ
เดลล่า ครับก็นอกจากเรื่องแก๊สเนาะที่เฮียเด่นนะครับเรื่องของเหลวนะครับเฮียก็ค่อนข้างแม่นนะเท่าที่ผมคุยกับเฮียเนี่ยเรื่องของเหลวเนี่ยเฮียแม่นมากนะครับ
สเปคต้องตรง
ใช่ แล้วก็ของผลิตภัณฑ์ดีนะครับ ของเฮียไม่ได้ของผีบอกนะ ก็เป็นแบรนด์ Liqui Moly เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากใส่ออยเกียร์นะครับ อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ก็เรียนเชิญนะครับ มาทดสอบฝีมือนะครับ ที่ร้าน Quik Energy นะ วันนี้ก็ขอบคุณเฮียอั๋นมากครับที่เอื้อเฟื้อทาง Field Oil Cooler นะครับผมยังไงขอให้เฮียอั๋นขายดีเจริญรุ่งเรืองครับผม
ครับครับขอบคุณมากพี่ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับไป